สวัสดีครับ ในวันนี้ผมจะมาพูดถึง การเริ่มต้น เล่นวิโอลาจากการ เล่นไวโอลินก่อน โดย ผมเป็นคนที่เป็นนักไวโอลินมาก่อน แล้วก็มีเหตุที่ต้องมาเล่นเครื่องดนตรีที่เป็นวิโอลา นะครับ โดยเบื้องต้นเราดูเผินๆเนี่ย ถ้าเรามองแต่วิโอลาอย่างเดียวเนี่ย ก็ถ้าเป็นคนอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่นักดนตรีอาจจะมองว่ามันก็คือไวโอลินนั่นแหละ นะครับ เพราะมันแยกไม่ออกหรอกครับว่าหน้าตาเหมือนกันเปียบเลยนี่ถ้าเราเอามาเปรียบเทียบกัน จะเห็นว่าขนาด มันใหญ่ต่างกันมาก ทีนี้พอเราถึงเหตุที่เราจะต้องมาเล่นเครื่องดนตรีชนิดนี้ เรา ก็ อาจจะคิดว่าเอ้ยมันก็คงเหมือนกับการเล่นไวโอลินนั่นแหละ นะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่เหมือนนะครับ เพราะว่าทั้งขนาดที่ใหญ่ต่างกัน น้ำหนักที่ต่างกันไป ความยาวที่ไม่เท่ากัน นะฮะ ทีนี้สาเหตุของ การเริ่มเล่นวิโอลาเนี่ย ผมเชื่อว่า ทั่วโลกนะ ทั่วโลกคง เหมือนกัน คือการขาดแคลน คนเล่นวิโอลานะครับ ก็ ทีนี้ พอมันไม่มีคนเล่นเนี่ย ก็ต้องเอาการเล่นของเครื่องมือที่ใกล้เคียงกันมากที่สุด ก็คือไวโอลินนั่นเอง เราคงไม่เอานักเชลโลมาเล่นวิโอลานะครับ คนเล่นไวโอลินก็ต้องย้ายมาเล่นวิโอลานะครับ ทีนี้ ความน่าสนใจ นี่การเราย้ายแบบนี้ไม่ใช่ว่าเราย้ายไปเล่นวิโอลาเรากลับไปเล่นไวโอลินไม่ได้ เท่ากับว่าเราจะเล่นเครื่องดนตรีได้ทั้งสองเครื่อง ไวโอลินก็เล่นได้ วิโอลาก็เล่นได้ใช่ไหมครับ ก็เท่ากับว่ามันเป็นกำไรชีวิตของเรา แล้วเราก็เพิ่มความน่าสนใจในตัว เครื่องดนตรีเองด้วยนะฮะ ทีนี้เราก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาเออลอง นอกจากจะเล่นไวโอลินแล้ว ก็หันมาสนใจเครื่องดนตรีชนิดนี้บ้างนะครับ นี้ผมก็จะ มันก็จะต้องมีปัญหาแน่นอนในการเปลี่ยนนะฮะ มันไม่เหมือนกับการเปลี่ยน จากเครื่องดนตรีจำพวกคลาริเนตแซกโซโฟนที่มาเปลี่ยนจากคลาริเนตมาเป็นไซส์ต่างๆนะครับ หลายคนจะว่าเอ้ยมันก็เหมือนกันนั่นแหละ ก็แค่เปลี่ยนท่าทางเปลี่ยนขนาดนิดๆหน่อยๆนะฮะ ทีนี้ ปัญหามันมีหลายอย่างนะครับสำหรับคนที่คิดจะเริ่มเล่นนะฮะ คือ ขนาดมันก็เป็นปัญหานะครับ การจับองศาท่าทางก็ไม่เหมือนกันนะฮะ นี่การจับไวโอลินเราจะดูว่ามันอยู่ มุมแบบนี้นะครับ ทีนี้พอเรามาเปลี่ยนมาเป็นเครื่องมือวิโอลา องศามันอาจจะต้องเปลี่ยนไปนิดหนึ่งไอการเปลี่ยนนิดนึงของเครื่องสายเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ นะครับ เพราะมุมมันถูกเปลี่ยนหมดเลยนะฮะ ทั้งขนาดความกว้างของแขนก็ไม่เท่ากันนะครับ ในเมื่อความกว้างไม่เท่ากันช่วงนิ้วมันย่อมไม่เท่าไม่เท่ากันด้วยนะครับนั้นเราก็ต้องขยับขยายหมดทุกอย่าง นะครับ นิ้วการกดนิ้วที่จากเดิมเราอาจจะเล่นไวโอลิน นิ้วเราอาจจะตั้งขึ้นมาได้ แบบนี้นะฮะ ตั้งขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับแต่พอมาอยู่บนวิโอลา อาจจะต้องนอนลงมาหน่อย เพราะว่าขนาดที่มันใหญ่มากขึ้น นะครับ แต่ข้อดีของการเวลากลับไปเล่นไวโอลินแล้วมันทำให้ช่วงมือ เรากว้างมากขึ้นนะทำให้เราก็สามารถเล่นไวโอลินได้เสียงที่โทนดีมากขึ้นด้วยเพราะว่าน้ำหนักของมือขวาที่เราจะเล่นบนเครื่องมือวิโอลาเนี่ย ต้องใช้น้ำหนักมากกว่าไวโอลิน นะครับ ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับนอกจากพอเราผ่านการเล่นแล้วเราเล่นมันสักพักหนึ่งแล้วเราเริ่มคุ้นกับ passage ของ ลายวิโอลาแล้วเนี่ย เราจะติดอีกอย่างหนึ่งสำหรับนักไวโอลินนะครับคือความคล่องตัวความคล่องตัวในการใช้ speed ของโบที่ไม่เท่ากันนะครับมันก็คล้ายกับเราเล่นไวโอลินเนี่ยมันเหมือนกับการขับรถสปอร์ตนะเราโฉบเฉี่ยวเราคล่องแคล่วเราเลี้ยวอะไรได้กระฉับกระเฉงมากเลยนะวิโอลามันก็จะคล้ายๆกับการ น่าจะเหมือนจะขับรถกระบะครับ รถกระบะที่มีคันขนาดที่ใหญ่แล้วก็อาจจะจะเลี้ยวจะจอดอะไรเนี่ยมันก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะ ทีนี้เราลองมาดูว่ามันต่างกันยังไงนะครับเวลาความคล่องตัวของทั้งสองเครื่องเดี๋ยวผมจะลองเล่น passage ที่เหมือนกันแต่เปลี่ยนจากไวโอลินเป็นวิโอลา สำหรับน้องๆที่ตัดสินใจจะเปลี่ยนจากไวโอลินแล้วมาเล่นวิโอลา ก็ผมต้องขอบอกว่า จะพูดถึงปัญหาก่อนนะครับปัญหาที่เจอเลยเนี่ยแน่นอนเลยเรื่องคือเรื่องของการอ่านโน้ต เพราะว่าโน้ตที่ใช้กับเครื่องดนตรีวิโอลาเนี่ยจะเป็นกุญแจโดไม่ใช่กุญแจซอนเราเล่นไวโอลินอยู่เราอ่านกุญแจซอนพอเรามาเล่นวิโอลาปุ๊บเราอ่านกุญแจโดอ่านไม่เหมือนกันนะครับก็ต้องไปหัดอ่านโน้ตก่อนเป็นอย่างแรกแล้วลำดับที่สองเนี่ยคือเรื่องของช่วงเสียง ช่วงเสียงในการเขียนเพลง ของ composer ที่เขียนให้วิโอลาจะต่างกับไวโอลินนะครับสมมุติว่าเราเคยเล่นไวโอลินแนวที่หนึ่งจะรับหน้าที่เป็นคนเล่นทำนองหลัก ไวโอลินแนวที่สองอาจจะรับหน้าที่เป็นตัวประสานเสียงให้กับทำนองหลักนะครับซึ่งอาจจะเป็นคู่สามหรือคู่หกนะครับที่นิยมกันแต่สำหรับวิโอลาแล้วเนี่ยโดยมากจะรับบทเป็น คู่ห้าหรือไม่ก็คู่แปด ที่ห่างกันกับเชลโล นะครับเป็นคู่แปดดังนั้นหูเราเนี่ยจากการที่เราเล่นไวโอลินเนี่ยที่เราคุ้นเคยกับช่วงเสียงแบบเดิมๆในของ ไวโอลินนะครับมันทำให้เราอาจจะ เข้าใจการเล่นเป็นวิโอลาเนี่ยลำบากนะฮะบางทีเราอาจจะคิดว่าตัวเองเล่นผิดแต่จริงๆแล้วมันถูกหรือไม่เราคิดว่าเราเล่นถูกแต่จริงๆแล้วมันผิดนะครับก็ต้องหัดเล่นสักพักหนึ่งก็จะเคยชินกับ ทำนองของเขานะฮะแต่ผมยังไม่ได้พูดในแง่ของโซโล่นะครับโซโล่นี่ก็แยกกันออกไปนะโซโล่เราก็รับหน้าที่เป็นทำนองเต็มที่เลยอันนั้นก็ไปอยู่ในเรื่องของเทคนิคแล้วนะครับน้ำหนักมือซ้ายมือขวาอาจจะต่างกัน ไม่มากก็น้อยนะครับอันนี้แล้วแล้วแต่คน นะครับ ทีนี้เราก็มาดูผมจะลองเล่น passage ที่ใช้นิ้วเหมือนกันนะครับใช้สายที่เล่นเป็นสายที่สองเหมือนกันนะครับแล้วลองจากไวโอลินแล้วเราเปลี่ยนมาเป็นวิโอลานะครับลองดูนะครับ จริงๆแล้วการเปลี่ยนฉับพลันขนาดนี้อาจจะต้องอาศัยการปรับมือนิดนึงนะครับเพราะว่าขนาดที่มันไม่เท่ากันเลยนะฮะลองดูได้ว่ามันจะใหญ่ขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับ สังเกตว่าเสียงก็จะทุ้มต่ำลงนะครับไปเลยทีเดียวทีนี้สมมุติว่าถ้าเราไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับน้ำหนักการลงไม้เนี่ยรับรองว่า สนุกแน่นอนเลยเราจะต้องหามุมหาแรงที่มันต่างกันออกไปกับการเล่นไวโอลินเลยนะครับสุดท้ายนี้ผมก็อยากจะบอกว่า ยืนยันคำเดิมนะครับว่าการเปลี่ยนไปจากไวโอลินไปเล่นวิโอลา มัน ไม่ใช่เหมือนเปลี่ยน เปลี่ยนแค่เปลี่ยนเครื่องมือไปนะครับ ไม่ไม่เหมือนการเราเปลี่ยนจากเล่นแซกโซโฟนแซกอัลโต้ไปเล่นแซกเทนเนอร์การเล่นคลาริเนตไปเล่นเบสคลาริเนตซึ่งใช้คนเล่นคนเดียวกันแล้วก็แค่เปลี่ยนเครื่องอ่านกุญแจเหมือนเดิมก็จบกันนะครับ ยังขอยืนยันเหมือนเดิมว่าวิโอลาคือวิโอลาไวโอลินคือไวโอลินถ้าเราจะเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนตั้งแต่ความคิดเราก่อนที่เราจะเล่นนะครับเราถึงจะสนุกกับเครื่องมือชนิดนี้ได้อย่างมากขึ้นเลยทีเดียวครับ